สบายดีก่อนอื่นน้องพลอยก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบอร์สุขุสุคนเลยเนาะเพราะว่าสิเป็น FC จากทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะโดยตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพลอย Channel อีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้น้องพลอยก็มาพี่แล้วเพื่อนพี่น้องเดินทางมาทางเฮือนของสาวปี้เพื่อนเนาะมื้อนี้ก็มามอบเงินให้สาวปี้เนาะก็มี FC จากทางช่องเบาสื่อเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเพิ่นได้มาโอนเงินมามอบให้ทางสาวปี้เนาะให้ทางทีมงานทำมามอบให้ในมื้อนี้เนาะโดยทางทีมงานเขาก็ได้นำเงินเนาะมามอบให้ทางสาวปี้เนาะมื้อนี้เนาะก็มาพร้อมๆกันกับทีมงานหาเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้เขาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเรียบที่เรียบร้อยเขาก็สิเข้าไปมอบเงินให้เพิ่นเลยเนาะก็ก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจทาง FC ทางบอเสือหลายๆเนาะที่ไว้ใจทางทีมงานเขาเนาะที่มอบภารกิจให้ทีมงานเขาในมื้อนี้เนาะโดยเขาก็สิเข้าไปหาเพิ่นเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพลอยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยในการที่คลิปต่อๆไปเนาะโดยสิเป็นได้ใดให้เข้าไปทักทายสบายดีเพื่อนพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีเด้อสปี
โดยสบายดี
สบายดีเด้อโดย
เนาะ
โดยสบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดี
เกือบบ่ทันพี่น้อง
โดย
จักประเทศก็ไปสั่งเนาะ
<laughs>
เป็นอะไรบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
หากลับมาแต่เซโนไปส่งเอื้อยไปไทย
อ๋อเอ้ยเจ้าไปไทยแล้ว
แม่น
คนนั้นมามื้อนั้นน่ะบ่
แม่นมา
เพิ่นมีครอบครัวไทยบ่คือจังได
อืม
เพิ่นเอาลูกไปอยู่ไทยแล้วแบบมาส่งลูกอยู่นี่นะ
อืม
เอาลูกมาอยู่ที่
เออคิงๆนี่สปี
บ่ลูกพี่ลูกน้องกัน
โอ้ พี่ลูกน้อง
เป็นอะไร เป็นสิเว้าหยัง
เป็นได้มื้อนี้กินข้าวเที่ยงก็ยัง
ไปกินข้าวเปียกกินข้าวเปียกเอา
อ๋อกินแต่กระเปียกเนาะมาเทื่อใดกะ
เปียก
โดย <laughs> ก็จะเป็นเส้นบ่แล้วเนาะ
โดยพี่น้องก็ถือว่าสปีนี่ ถือว่าอนุญาตนำเปิดใจรอบสองเนาะสปีเนาะ
แม่
โดย
ถือว่าตอนนั้นก็บ่เสิร์ชก็ยังบ่ทันได้มาเดี๋ยวหาก็ได้โอกาสมามื้อนี้ก็สิขออนุญาตถาม เนาะสปีเนาะ
โดย
ถือว่าคนที่เคยคุยผ่านมานี่เลิกลากันบ่สปีคือไปได้
แม่นไปเลยไปลมกันแล้ว
โอ้ ก็เลย ออกมาหาคนคุยใหม่
แม่น
ตอนนี้นี่ยังบ่ทันมีผู้คุยบ่คือแบบใด
แบบมีอยู่แบบคุยลมกันไป
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
อืม มีรูปมีคุยกันธรรมดาเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันว่าผู้ใดเป็นคนพิเศษของหัวใจ
อืม
เนาะ แบบหลังจากเปิดห้างไม้นี่ก็ทักทายเข้ามาหลายอยู่บ่สปี
แม่นทักเข้ามาหลายรู้สึกว่าหลาย
กับชุดก่อนอันใดหลายกว่า
จนนี้หลายกว่า
ซุนี้หลายกว่า
โอ้เป็นหอบซองเนาะ
นั่นแหละ คือว่าเนาะหลายคนก็จ้องอยู่ว่ามื้อใดเด้สาวปี้เพิ่นสิโสดอีกเทื่อเพิ่นว่าหั้นนะ
โดย
เห็นปิดใจเพิ่นก็หลายคนก็ผิดหวัง
แม่นจังซี่ละ
ทั้งที่ผิดหวังทั้งที่ยังบ่ได้ลม
โดย <laughs> ผิดหวังก่อนเนาะ
<laughs>
แม่น
รอบนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหนุ่มหลายหนุ่มโสดหลายคนนั่นแหละที่สาวปี้เพิ่นเปิดใจใหม่หั้นนะ
โดย โดยโดย
ก็คือว่าแหละมันก็ต้องหลายแน่นอนเพราะว่าแต่ละคนนี่จ้องอยู่จ้องสิเข้ามาจีบสาวปี้เพิ่นนี่แหละ
แม่นแม่นที่ว่ากลับมาโสดอีกเนาะว่าสิล่ะเนาะ
แม่น
ส่วนหลายนี่เป็น FC คนไทยหรือคนไทยสปี
คนไทยทั้งคนไทยทั้งคนลาวแบบเขาไปอยู่เมืองนอกหยัง
โอ้มีคนไทยมีคนลาว
ทักมา แม่
คนลาวก็ส่วนหลายก็ไปอยู่เมืองนอก
แม่
ก็แน่นอนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะธรรมดาผู้สาวหน้าตาดีแน่นอนแหละ
โดย
คนทักเข้ามาโอมาลม ต้องหลายพี่น้องเอ้ย
แล้วมีความรู้สึกจั่งใดแบบมีแบบผู้บ่าวหลายๆคนเข้ามาจีบตัวเองตอนนี้นะ
ก็ลมกันไปก่อนแต่ว่าที่ผ่านมาก็เห็นแล้วหั้นนะแบบอยากให้ลมกันโดนๆแบบว่าจนรู้สึกดีหยังนำกัน
แม่เมื่อกี้นี้นี่ตัดสินใจไว้บ่สปีคือไปได้
รู้สึกว่าไวโพด
ไวเกินเนาะว่าง่ายก็ไวอีหลี
โอ้ คือบ่ทันชมหวังบัดนี้เนาะ เอาคักแน่ก่อนบัดนี้ จึงปิดคลิป จึงปิดใจ
โดย
โดย
กะว่า
ยังอีกโดน
กะว่าโดนบ่สปีจึงปิดบัดนี้
โดนโดน
เอาโดนๆเลยเนาะ
โดย
เอาให้แน่ให้นอนให้แบบเกินร้อยไปเลยเนาะ
แม่
หรือว่าจะรุ่นขั้นแบบว่าแห่มาพุ่นบ่เนาะจั่งสิปิด
<laughs>
<laughs> เอามันแน่มันนอนเด้ตัวนะ <laughs> นั่นแหละ
เอาจนมีข่าวดีพุ่นเนาะ
มันจั่งแน่นอนโลดตัวนะ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศถือว่าร้อนผิดปกติทุกคนเลย
แม่น มา62สปีเพิ่นแฮงงามขึ้นพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใดความรักมาแรงบ่จั่งว่าแนวใด
ยัง
ยังบ่
หรือว่า FC หลายคนให้กำลังใจบ่
แบบเขาส่วนหลายก็แชตมาแบบให้กำลังใจอิหยังหลายกว่า
เนาะว่าสิล่ะ
หลายกว่าเขามาจีบบ่
แม่น
ที่จริงก็จีบแต่ให้กำลังใจก่อนเนาะเริ่มจากกำลังใจแล้วก็เลื่อนไปบัดนี้
มีอัน
กลายเป็น เข้าใจบัดนี้
แต่ว่าสิเป็นหนุ่มคนใดเด้เนาะสิเป็นกำลังใจที่ดีให้กับสาวปี้นี่
แม่นแม่นแม่น
มีบ่มีแบบเล็งๆไว้อยู่บ่สักคนหนึ่งนี่นะ
ก็มีรู้สึกว่ามีแต่เรายังแบบบ่ฟ้าวตัดใจ
ว่าตัดใจเนาะมีแต่เล็งไว้ก่อนเนาะ
แม่ แม่
หนุ่มคนนั้นเป็นไผเด้เนาะ
มีลุ้นและยังเอ่ย
FC ทางไหนเด้บัด
ใครจะเป็นผู้โชคดีว่าซั่น
ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ครองใจสาวปี
เว้าได้บ่สปี เป็นคนไทยใสผู้เล็งๆไว้นี่
บ่เว้าดีกว่า
บ่ดีกว่า
โอ้ย
<laughs>
เนาะ
ไว้เว้าบัดท้ายเนาะ
ให้รุ่นเลยนะเนาะ
แม่น
เออหรือว่าถ้ารุ่นมือมีข่าวดีเนาะ
แม่น
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง
คนที่เล็งไว้นี่รู้จักกันโดนแล้วบ่
ก็รู้จักประมาณได้2-3มื้อนี่แหละ
ห่างกัน2-3 มื้อ
กำลังเปิดใจใหม่มานี่บ่
หากลองเบิ่ง
อ๋อ
แม่น
แสดงว่าเพิ่นคุยแบบแต่เรื่องสำคัญแบบว่าเข้าอกเข้าใจกันเนาะ
โดย
จั่งว่าเล็งๆไว้ตอนนี้นะ <laughs>
ก็เพิ่นได้นัดมาจากมาลิ้นบ้านนี่บ่สปิผู้สิเล็งๆไว้อยู่นี่
มาเพิ่นแบบอยากมาหลิ้นอิหยังหั้นนะอยากมาเที่ยวหลิ้นไปนี่
อื
โดย
ม
หากสปีก็ยินดีให้เพิ่นมาลิ้นเนาะ
โดย
ถ้าว่ามื้อเพิ่นมานี่ทาง YouTube เรามาอัปเดตได้อยู่บ่
ได้
ได้เนาะ
เป็นจริงเลยเนาะ
หรือว่ามื้อนั้นเป็นมื้อที่ปิดแบบปิดคลิปปิดใจเลยบ่เนาะ <laughs> เพิ่นมาหาถึงที่เด้
หากสปีให้ข้าวอยู่ที่ถามมานี่
หึ
ก็สิให้ข้าวกันอยู่ที่ถาว
ได้
<laughs> กันมีข่าวดีก็สิได้ออกอากาศให้เนาะพอสิลัดเนาะ
โดย
โดย
โดยพี่น้องไว้เนาะตอนนี้ก็มีคนคุยแต่ก็ยังบ่ทันแม่นว่า แฟนเนาะสปี
แม่
ถ้า FC เห็น
โดย
FC คนใหม่ทักเข้ามาก็เฟซไลน์นี่ก็แจกอยู่บ่สปี
แจกคือเก่า
แจกคือเก่าเนาะก็บ่ทันว่าบ่ให้แจกเนาะ
คือเก่า แจกพู้นแหละแจกจนว่าปิดพู้นแหละเนาะ ถ้าปิดกับไผสักคนจั่งหยุดแจกเนาะ
แม่ โดย
อืม เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นสาวโสดอยู่
โดย
แม่
<laughs>
เอาไปเนาะตอนนี้ก็ยังโสดยังหาคนคุย ก็มีแต่คนเล็งๆไว้แต่ก็ยังบ่ทันที่ว่าถูกใจแต่ก็ยังบ่ฮู้จักว่าเพิ่นผู้นั้นนี่ สิรู้สึกดีนำสปีหรือบ่
แม่นเราก็อยากเบิ่งกันโดนๆก่อนหั้นนะ
อืมแต่ว่าเพิ่นน่ะเคยมีครอบครัวมาก่อนบ่
โดย
ก็เคย
เคยเนาะ
เป็นคนมีอายุบ่สปี
แม่นแหละมีอายุละ
ครับสปีก็ถ้าเพิ่นแบบรู้สึกดีกับสปีนี่เว้าเรื่องอนาคตเนาะถ้าเพิ่นจะแต่งงานนี่สิเอาได้บ่สปี
ก็ได้กันแบบว่าแบบว่าเว้าแบบ
อีหยัง
จริงจังหั้นนะแบบบ่ตั๋วอิหยัง
ประมาณ
อืม
นี่
ก็ได้คันสิ
อนุญาตนำโอ้สปีเป็นผู้งามคือเอาคนเฒ่าสิบ่ย้านเขาเว้าบ่สปี
บ่ดอก มันขึ้นอยู่ที่เราเอง
เออ ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจเนาะ
แม่นเราเป็นคนเอา
แม่นคนอื่นก็เรื่องเขาเว้าก็อย่าเขา
แม่น
เฮาเอาเฮาอยู่นำเฮาฮักเอาแพงก็เฮาแพงเนาะ สิทธิ์ของเราบ่มีไผมาบังคับเราได้
แม่น สิทธิ์ของเราเราเลือกเอง
โดย
แม่น ถึงว่าสิอายุหลายก็แล้วแต่แต่ว่าเพิ่นเป็นคนดีก็พอเนาะ
โดยแม่น
โดย
อืม
พี่น้องเนาะเรื่องอายุหลายหรือบ่หลายก็บ่สำคัญเนาะสปีเนาะ สำคัญก็คือเว้าเรื่อง ความเข้าอกเข้าใจ เอาเรื่องฮักแพงกันสำคัญกว่าเนาะ
แม่น
โดยพี่น้องเนาะคือว่า อายุนี่บ่มีปัญหาลมได้คุยได้
โดย
อ่ะก็คือมื้อนี้ก็มี FC พี่น้องเนาะ
จกอย่างนี้จกกระเป๋าอย่างนี้บัด
ก็มี FC ประเสริฐนี่แหละเนาะก็อยู่ทาง
การจกอย่างนี้บักคือ
เมืองนอกคือกันเนาะ FC ประเสริฐก็หรือว่าอยู่ทาง USA พุ่นละเพิ่นก็ได้
เอาอยู่ดีกว่า
ฝากเงินมาให้สาวปี้นี่ ตืมบัตรพี่น้องเอ้ยตืมเน็ต เพิ่นว่าสิได้สะดวกลมสิได้สะดวกคุย
อืมกลายให้ค่าเน็ต
หรือว่าสาวปี้นี่เน็ตบ่แฮงบ่คือไปได้นะ
หนุ่มไทยหนุ่มลาวก็คือ
ก็เป็น หนุ่มลาวเฮาแหละเนาะก็อยู่ทาง
หนุ่มลาว
อเมริกาเพิ่นก็ได้ ก็มีความสนอก สนใจ ก็เลยฝาก เงินมาซื้อ บัตรเติมเงินหรือว่าเติมเน็ตเล็กๆน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะพอได้ให้สปีเพิ่นได้ เติมเน็ตพอได้โทรหากันสะดวกขึ้นในลมได้คุย
เป็นน้ำใจจากเพิ่นเนาะ
แม่นก็เป็นน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนว่า เรื่องอนาคตสิรู้สึกแบบใดก็แล้วแต่เพิ่นลมกันเนาะ
โอ้ย
อันนี้ที่บ่เสิร์ชก็ได้มาเป็นสะพานบุญกับบ่าวแม่นได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฝากมาให้ตืมเน็ต
โดย
เป็นจำนวนหน่อยหนึง เนาะก็บ่ลงบ่หลาย
มันยันเน็ตบ่แห้งว่ะ
นี่
ต้องเอาเน็ตแห้งๆช่วงนี้กำลังอัน
บ่ได้ติด Wi-Fi บ่
ฮิต
บ่ได้ติด
เต็มสปีดไปเลยแบบนี้เนาะ
คำสิคุยบัดนี้
ใช้แต่ละมื้อแต่ละ
โทรยามใดติดยามนั้น
มื้อหนึ่งหมดจักใบบัตรนี่
มื้อไล่สำหรับมื้อหนึ่งมื้อปลายก็10,000 10,000
อืม
อื ม
อืม
ทำเพื่อนเจ้า
บัดหนึ่งนี่ได้ดินมือปลายเนาะ
สติไฟไฟกับคุ้มเด้อเฮือนเจ้าล่ะมันหลายคนเนาะ
แม่น แม่น แม่นหลายคนใช้
บ่คิดจะติดเนี่ยบ่
ก็ มีแบบอยากคิดอยากติดแบบลิ้นเฉพาะอยู่เรือนอิหยังหั้นนะยามออกนอกก็จั่งใช้บัตรเอา
แม่นๆเพราะว่าอยู่เรือนนี่ก็มาเข้ามาก็มันประหยัดเน็ตไปตื่มเนาะ
แม่น
ใส่เด้หลายบ่คือจกเว้ยเว้ยเว้ยว้าวอยู่อันนี้
ตื่นเต้นเด้เนาะ
ข้างในกระเป๋าน้ำนั่นจ้ะ
หรือว่ายายทีมงานก่อนบ่ผู้ละใบ
ยายทีมงานกูอยู่บ่
หมดก่อนเพราะว่า Shopee
ทีมงานแขกมีส่วนร่วมอีก
ก็มีอยู่
เออ
อืม
525,000 กีบ
อืม
ทางอ้ายเพิ่นอยู่ทาง USA เพิ่นแหละฝากมาให้สปี
โดย
ตืมเน็ตเพิ่นว่าเนาะหรือว่าตืมบัตรนั่นแหละ
โดย
อืม
ได้ตื่ม
พอได้สะดวกลมสะดวกคุยกันเนาะเอาสปี
โดย
ใจ
อืม ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
ตอนนี้ก็บ่เสิร์ชก็ได้เฮ็ดภารกิจ เกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะไปเงิน
โดย
ก็ฮอดมือสาวปี้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดยโดยโดย
โดย ขออนุญาตทางสาวปี้ฝากขอบอกขอบใจเพิ่นเด้อ
ขอบใจเด้อเพิ่นฝากมา
<laughs>
แต่ว่าทาง Shopee นี่ก็ได้คุยกับเพิ่นอยู่บ่ทุกมื้อนี่
ก็คุยลมกัน
รู้บ่ว่าเพิ่นฝากน้ำจิตน้ำใจมาให้นี่
รู้เพิ่นก็บอกคือกัน
เพิ่นก็บอกเนาะ
เพิ่นก็บอกกันเนาะ
โดยเพิ่นก็บอก
แต่ว่าเพิ่นก็ให้ผ่านทางยูทูบเบอร์เพิ่นมาให้เนาะ
โดยแม่น
อืม
แล้วแต่ขึ้นใจขึ้นเนาะ
อือฮึ
โดยพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจทางอ้ายเพิ่นที่ว่าเชื่อมั่น ไว้ใจบ่เสิร์ชเนาะที่ให้บ่เสิร์ชนี่เป็นสะพานบุญให้หรือว่าสะพานหักก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
ถือว่าตอนนี้ก็เฮ็ดภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะบ่เสิร์ชก็ได้เนาะก็ขอขอบอกขอบใจ ขอบคุณขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ โดย
ถ้าปรารถนาอยากได้สปีกเป็นแฟนก็ขอให้สมหวังเนาะ
แม่น
<laughs>
ปรารถนาอยากได้สปีเป็นแฟนก็ขอให้สมหวังนั่นแหละ
สปีบอกว่าบ่ต้องปรารถนาหลายขอแต่เป็นคนดีมาแล้วก็พอเพิ่นว่า
แม่น
<laughs>
หากเพิ่นผู้นี้นี่อ้ายผู้นี้นี่คนมีอายุบ่สปีคือไปได้
ก็คนมีอายุแล้ว
โอ
ส่วนหลายมีคนมีอายุแล้ว
้
ยกตัวอย่างแบบขออนุญาตเว้านำแบบให้สาวปี้คบหากับเพิ่นนี่คบได้บ่อายุประมาณนี้
ก็ได้
คบได้เนาะ
ได้
อายุประมาณส่ำเพิ่นนี่
ก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นจักปีสปีเพิ่นได้บอกอยู่บ่
อืม
กินยังบ่เนี่ย
ยังบ่ทันบอก
ยังบ่ทันถามเนาะ
โดยยังบ่ทัน
โดย
ถือว่า ถ้าหากว่าผู้ที่ฝากน้ำใจมาให้ถ้าว่าจะจีบสาวปี้นี่ก็ถือว่าจีบได้เนาะ
โดย
ทางสาวปี้เพิ่นก็ว่ารับได้ประมาณนี้เพิ่นนะ
โดย
อืม อ่ะเอามาก็ลุ้นนี่แหละว่าสิลงเอยกับหนุ่มทางใดเนาะ
โดย
เพิ่นก็มีเล็งไว้ให้แหละแต่ยังบ่ออกสื่อ
โดย
<laughs>
ยังมีสิทธิ์อยู่ทางหนุ่มๆหลายช่องกันเนาะ
โดย นั่นแหละบางทีผู้โชคดีอาจจะเป็นเจ้าก็มีว่าติ
แม่น
อืม
<laughs> กำลังเข้ามาใหม่ก็มีกำลังเข้ามาเก่าก็มีก็แล้วแต่
โดย บ่ว่าสิเก่าหรือใหม่ก็ยังมีสิทธิ์จีบสาวปี้ได้คือเก่าทุกคน
เพราะว่าเพิ่นยังโสดตอนนี้ยังบ่มีไผคล้องใจเนาะก็สามารถคุยด้วยผู้ใดอันดวงบุญถึงก็ได้เป็นคู่ครองกัน
อืม แต่ว่าช่วงนี้ว่างคุยตลอดบ่หรือว่าแนวใด
แม่นก็คุยคือเก่า
คุยคือเก่าเนาะ
ว่าง
อืม
คือว่าสะดวกคุยตลอดบ่สปีกหรือไปได้
ย้านว่า
สะดวกคุยตลอด
ตลอด
<laughs> มีแต่บ่ปิ้งมาเบิ่งนั่นแหละเนาะ
อ่านเร็วตอบไว
ถือว่า หับแอดทุกแอดเนาะสปีเนาะ
แม่นครับแล้วก็ตอบทุกตอบทุกตอบคำถาม
อืม
ตอบถูกคำถาม
แม่น
แบบว่าในกรณีแบบเพิ่นโทรมานี่ก็รับอยู่บ่
แม่นก็รับ
ส่วนมากนี่เขาเจ้ามักขอวิดีโอนี่มีอยู่บ่
ก็มีเรื่องของวิดีโอแบบอยากเห็นหน้าหยัง
อ๋ออยากเห็นตัวจริง
ก็มี
อืม บ่อยากบ่เชื่อให้อ่านกล้องใน YouTube อยากเห็นผ่านกล้องตัวเอง
ว่าสปีนี่สิอยู่กล้องอยู่ในกล้อง YouTube บ่คือไปได้เนาะ
ม
เลยจะโทรคุย
ี FC บางคนเนาะมันตำหนิอัน YouTube เฮาว่าถ่ายได้ถ่ายให้สปีคือขี้ร้ายแท้ว่า บัดตัวจริงแล้วคืองามแท้ว่าอ้ายเห็นมาแล้วเพิ่นว่าซี้นะ
นั่นแหละ
เพิ่นมาตำหนิกล้อง YouTube นี่ได้
บางคนก็ว่าตำหนิอะไรคอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าพวก YouTube ถ่ายได้ไรบ่ให้เห็นแข้งเห็นขาบ่เนาะ มันบ่ได้ให้เห็นเนาะก็ให้เห็นครึ่งนึงก็ได้เนาะ
ก็
ถ่ายเห็นโพดกะบ่ดีเนาะมัน
เฮา เฮาอันเฮานั่งสัมภาษณ์เนาะสิเห็นแข้งเห็นขามันสิมัน
แม่น บางทีถ้าน้องนั่งนั่นนี่เนาะ
บ่งามเออนั่นแหละ ในรูปแบบถ่ายคลิปแต่ละช่องมันบ่คือกัน
แม่น
อาจจะแม่นเพิ่น เพิ่นว่าผิดก็มีพี่น้องเอ้ย
โดย
คือเห็นแค่เห็นขาดิขอโทษนำแบบในนามแบบยืนมายังนี่นะน้องแม่น
ให้ยืนแบบนั้น
แม่น
แบบ
ยืน
บางที
สปีนี่
ถ่ายหมด
ขึ้น
เป็นคนสูงบ่เป็นคนต่ำประมาณนี้นะบ่แม่นว่า
เพิ่นจะเบิ่งเบิดเลยเนาะ
ให้แบบเปิดเผยเรื่องอื่นเนาะ
<laughs>
มีอนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
นอกจากว่าให้เพิ่นนี่เฮ็ดบางสิ่งบางอย่างเนาะจังสิได้ถ่ายเพิ่นแบบเห็นหมดตั้งแต่ถึงฮอดลุ่มว่าซั่นนะ
แม่น
โดยเพิ่นย่างเนาะ
ให้เพิ่นย่างแบบเฮ็ดอยู่ให้กินบ่เด็ดดอกหมอกมักไม้บ่ประมาณนี้หั้นเนาะ
แต่เพิ่นก็บอกเลยว่าความสูงเพิ่นเท่านั้นน้ำหนักเท่านี้ก็น่าสีเหลาออกหู้อยู่แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็บอกความสูงเพิ่นอยู่แล้ว
ถ้าว่าผู้ใดเข้ามายังฮู้ก็ถามได้เนาะสติ
แม่นอยู่
โดย
ยังฮู้ว่าความสูงเท่าใดน้ำหนักเท่าใดในก็ถามมาได้เนาะ
แม่น
บ่ได้ปิดบังอีหยัง
ทักมาเบิ่ง
นั่นแหละ
<laughs>
สิมาแต่ YouTube บ่ได้เนาะ
ว่าถ้าเห็นแต่ครึ่งหนึงว่าเนาะมีได้ว่าสิได้เมื่อวานนี่แหละคอยโดนนะ คอมเมนต์มานะ
อ่ะก็สร้างกันเนาะ
อ่า
ร้อยกว่าพันคนก็มันก็สิมีอยู่ผู้หนึ่งหนึ่งคนเท่านั้นแหละที่เป็น
คิดบ่คือกันคิดแตกแนวเนาะ
นั่นแหละ
โดย
หรือว่ามื้อหน้าบ่ไปทายอยู่หน้าสปีพุ่นแหละ
โดย เกี่ยวเข่าบ่
เรามันยางลกยางเกี่ยวเขา
<laughs> ว่าแต่เข่าเฮาเกี่ยวแล้วบ่ในนี้ว่าจังได
ลกยากก็ยังมีคักเนาะเพิ่นยังโกโก้อยู่
ก็ยังแบบ กำลังแบบออกห่วงหยังยายละ
มันกำลังออกห่วง
หนุ่มคนไหนได้สิได้มาเกี่ยวข้าวซอยปีนี้เนาะ ทางต้องมีแหละปีนี้
โดย
บัดฮอดฤดูเกี่ยวข้าวทาง YouTube มาสิมาอัปเดตนี่ให้ไปอัปเดตอยู่บ่ อัปเดตในทำการแบบเกี่ยวข้าวเกี่ยว
หน้าไกลบ่หน้าน่ะ
ก็บ่ไกลก็ใกล้ๆทางค่ายทหารหนองทุง
น้ำก็
อืม
โดย
ไปใช้งานทางไอ้เสือไปแหละนำพาถือเกี่ยวพร้อมๆ
ได้
<laughs> ไปเกี่ยวเลยบ่
ถือเกี่ยวมานำ
ขา
โดย
คนละกกคนละกอก็ช่วยๆกันไปเนาะ
คนละเงาเนาะ
หรือว่าสิพา FC ทางอื่นมาช่วยก็มาได้แม่นบ่
โดยมาได้
<laughs>
หาเอาคนหลายๆ
ก็ได้
มายามมันเกี่ยวข้าวแห้งพื้นได้เนาะ
ยังแล้วไว
ได้แล้ว เสียงรถก็ดังดังเนาะแถมทางอีกเนาะ เป็นจังไดทีมงานเนาะกะ ทางน้องเพิ่นกะคือว่าเป็นสะพานบุญเรียบร้อยแล้วว่าเสิร์ชกันเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
FC ใหม่หรือเก่าก็ถ้ามีความสนใจอยากลืออยากเคยอยากทักทายสปีก็ทักมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทักได้อยู่เนาะ
โดย
ก็เฟซหรือ LINE สปีก็ยังแจกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะทางทีมงานน่ะก็พร้อมแจกนั่นแหละเพราะว่าสปีตอนนี้ก็ยังโสดยังเปิดไฟเขียว
โดย
เนาะแต่สำคัญก็ สะดวกคุยทุกเวลาเพราะว่าตอนนี้ทันละเกี่ยวเข่า
โดย
โดย
เนาะ
ผู้ใดบ่สะดวกคุยหยังเกี่ยวข้าวก็มาเกี่ยวข้าวนำได้เกี่ยวไปนำลมกันไปนำเนาะ
แม่น
โดย
แม่นแม่น
เพิ่นไปเป็นหยังบ่อยากฮัดเข้า
ยังสบายเลยเนาะ
อ่ะเป็นจังไดก็สิได้ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ
โดย
ไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าอีกวันนี้ก็ได้
โดย
โดย
แม่
อ่ะจังไดก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้โดยสบายด
โดย
สบายดี
สบายด
ี
ี
โดยโอเคน้ำเพชรพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาเป็นทางสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีจากทางต่างประเทศแล้วเรียบร้อยเนาะหรือว่าสิเป็นสะพานบุญหรือสะพานหักเนาะทางทีมงานเราก็บ่ฮู้เนาะโดยทางมื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ดภารกิจแล้วเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยต่างมาหาอัปเดตเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะทางน้องพลอยก็มาเป็นครั้งแรกแต่ว่าหลายๆคนก็ได้สิรู้จักเพิ่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคย เปิดใจมาก่อนเนาะพี่น้องนี่เป็นรอบที่สองเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยปิดใจไปแล้วแต่ก็บ่สมหวังก็เลยเปิดใจใหม่เนาะหนุ่มๆคนใดอยากโอ้อยากลมก็สามารถติดต่อมาได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ยังมีสิทธิ์กันเบิดสุขุสุคนเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็ถามแล้วก็ยังเปิดใจคือเก่าหั่นล่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังแบบมีอยู่แบบเล็งๆไว้หรือว่าโอ้ลมแต่ก็ยังบ่พ้อคนที่แม่นเนาะพี่น้องเนาะโดยเพราะฉะนั้นหนุ่มๆเขาก็ยังมีสิทธิ์คือเก่าเนาะเพราะว่าทางเฟซทางไลน์เพิ่นก็ยังแจกคือเก่าเนาะโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อๆไปน้องพลอยว่าผิดพลาดประการใดก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโดยสำหรับคลิปนี้น้องพลอยก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี